สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับเซลล์หญิงเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องว่าทำไมเราต้องเปลี่ยนจากเพลาเดิมมาเป็นเพลาลอยนะคะ ปัญหาเพลาเดิมหลักๆที่เราเจอเลยนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นตามท้องถนนนะคะ ที่รถกระบะจอดกันอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนมากก็คือลูกปืนแตกเสื้อเพลาหักเพลาข้างขาดนะคะ นี่ก็คืออีกเหตุผลหนึ่งที่อยากให้ทุกคนมาเปลี่ยนจากเพลาเดิมเป็นเพลาลอย เพราะว่ามันอันตรายนะคะ ถ้าเราแบบไปหักในเขาไปแตกในบางเขาเงี้ยก็จะเกิดอุบัติเหตุได้รถพลิกคว่ำตามที่เคยเห็นในท้องถนนในข่าวเงี้ยนะคะ แล้วอีกเหตุผลหนึ่งที่อยากจะชวนมาเปลี่ยนนะคะ ก็คือ หนึ่งความคุ้มค่าของการบรรทุกนะคะเพลาเดิมรับน้ำหนักได้แค่ สองถึงสาม ตันนะคะ ยกตัวอย่างสินค้า ห้า ตันนะคะ เป็นเพลาเดิมต้องบรรทุก สอง รอบ ขั้นต่ำเลยคือต้องบรรทุกสองรอบไปกลับสองรอบ ค่าน้ำมันเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นเพลาลอยรอบเดียวอยู่แล้ว ห้า ตัน คือแบบ ประหยัดทั้งค่าน้ำมัน ประหยัดทั้งเวลา นี่นะคะก็จะเป็นเพลาลอยใหม่แบรนด์ V-FORCE นะคะ มีเบรกมือตรงรุ่นหัวเพลาแข็งแรงนะคะ ไม่หักง่ายนะคะ ตามคอนเซปต์ของเราเลยก็คือแข็งแรงทนทานคุ้มค่านะคะ สุดท้ายหญิงก็ขอฝากเพลาลอยใหม่แบรนด์ V-FORCE อันนี้เอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ